หนู น้องณิชา เล่นอะไรอะลูก
กันนี่
เล่นอะไรคะ
ไอ้
ฮะ นี่ตัวอะไรคะลูก กระต่ายใช่ไหม ตัวกระต่ายใช่ไหมคะ
ตัวใจใจ
ตัวกระต่าย หนูจะขี่กระต่ายเลยลูก มากับพี่นาลี ว้าว เอาเล่นเร็วแข่งกันเลยลูก แข่งกันเลย ขับแข่งกันเลย เร็วเร็วเร็ว
ไปหนูเตะไปแล้วน่ะ แม่ต้องมากับเรานะ
เอา เร็วเร็ว จับดีๆลูก จับดีๆค่ะ
นี่เราไปแล้ว
เออ
ต่อไปวันนี้ป้า
ลงได้ไหม จับดีๆ มาแม่จับ
โอเค
โอเค เอาขาลง ขาลง
โอเค
ไปค่ะ อันนี้พอดีมีของเล่นหยอดเหรียญตรงนี้เป็นอยู่หน้าร้านแม่พอดีนะคะ ณิชามาเที่ยวหาแม่ มาหาแม่ที่ร้าน ไปกิน เอ็ม เค แล้วก็มาเล่นที่ร้านแม่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้อะไรลูก ขี่อะไรคะ
ดี
คะ ขี่อะไรคะ หนูขี่อะไรคะลูก ฮะ รถหรือเครื่องบิน
ไม่
รถหรือเครื่องบินลูก
รถสปอร์ต นี่คือรถสปอร์ต
เออ พี่นันดีบอกว่าเป็นรถนะคะ
พี่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋า
จ๋า สนุกไหมลูก
ด้วย
โอ้
เย้ ด้วย
เสียง
เปียนด้วย
โอ้โจ๊ด
ปี
มี
นด้วย
โอ้อะไรล่ะลูก ยายายาโชกระปกไม่เอาค่ะ
ไปเจ็บ
จ๋า
ไปเจ็บ
ขับรถเลย ขับรถเลย
แม่
ขับรถบึ้นๆเลย
แม่จะปาร์ตี้
โอเคค่ะ
แม่
โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนเร็วๆ หนู บ๊ายบายก่อนเร็วๆ ณิชา